สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ตรงกับวันเสาร์เดือนเมษายน แอดมินก็ได้รับอนุญาตจากเสี่ยเษมนะคะ ให้มาทำคลิปในเรื่องของการขุดเจาะสะดือนะคะ หรือว่าทำธนาคารน้ำแบบระบบเปิดนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่สระเก่าค่ะที่ท่านลูกค้าได้ทำการขุดไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็มีการมา ปรับเปลี่ยนนะคะ ในการขุดแบบใหม่ เพราะเนื่องจากว่าเดิมนี้จะเป็นสระที่ไม่มีสะดือน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็น ตลิ่งชัน ลงมาเลยนะคะ แล้วก็ ยากต่อการใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรนิดนึงนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะก็จะมีการ ขุดเจาะสะดือ ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อว่ารอ ว่าจะมีพายุเข้านะคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็เลยต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยในวันนี้นะคะ ลักษณะของการเจาะสะดือก็จะมีองค์ประกอบในการช่วยหลายอย่างเลยนะคะ เนื่องจากว่าน้ำ จะออกมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าอยู่ได้ทั้งทั้งคืนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรเลยนะคะ นี่ก็มีการสูบน้ำอยู่ตลอดเวลา จะทำให้ง่ายต่อการขุดด้วยนะคะ แล้วก็ จะสังเกตเห็นว่า ดินตรงนั้นนะคะ จะมีการซ้อพังลงนะคะ เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่สระเก่าด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีการทำตะพักนะคะ การทำตะพักนี่ก็มีประโยชน์ อย่างหลายอย่างเหมือนกันค่ะ ก็จะช่วยให้ดิน ไม่ซ้อพังนะคะ แล้วก็เป็นที่พักอาศัยของสัตว์ เล็กนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ค่ะ ในเรื่องของ ธนาคารน้ำแบบเปิดนะคะ ก็คือการขุดสระ แบบนี้ค่ะ การเจาะสะดือน้ำนะคะ เพื่ออาใช้ประโยชน์ในช่วงฤดูแล้งนะคะ แล้วก็จะทำให้น้ำมีความ ชุ่มเย็นนะคะ มีความเย็นอยู่ อยู่ด้านล่างนะคะ เมื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรตรงนี้น้ำก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ ลดการระเหย น้ำ จากด้านบนได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามฤดูแล้งนะคะ เนื่องจากว่า น้ำที่อยู่ชั้นใต้ดินนะคะ ก็จะมาลงมาพักอยู่ ตรงสะดือน้ำนะคะ จะให้จะมีน้ำไหลออกมาอยู่ตลอดนะคะ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆที่ว่า เรา ออมเงินค่ะ เก็บเงินในธนาคาร เมื่อมีความจำเป็นที่จะต้องเอาออกมาใช้ก็คือ ก็คือตรงนี้ละค่ะ เงินในธนาคารก็เหมือนน้ำที่อยู่ใน สะดือน้ำเนี่ยค่ะ เป็นธนาคารน้ำ ตัวนี้ก็จะเป็นเสี่ยเษมนะคะ ท่านลงขุดเองเลยนะคะ ลงมือเองหมด แล้วก็จะมี ผู้ช่วยอีกผู้นึงนะคะ ที่จะต้องคอยดินขึ้นข้างบน ไว้นะคะ จะเห็นว่าการขุดสระ ที่เจาะสะดือตรงนี้นะคะ ก็จะมีชั้นตะพัก หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น สี่ชั้นลงมาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นบ่อหลักค่ะ เป็นบ่อหลัก ตามทิศทางลมนะคะ ที่เสี่ยเษมท่านได้พูดกล่าวไว้นะคะว่าอาจจะต้องอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ จะเป็นบ่อหลักเพื่ออ่าเป็น รองรับลมฤดูหนาวค่ะ ที่จะพัดผ่านมาจะทำให้มีความชุ่มเย็นนะคะ ชุ่มชื้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ของแปลงของท่านลูกค้านะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เสพรถขุดค่ะ ค่ะ ก็ลงมือขุดเองเลยนะคะ <chuckles> กระเดาจะนับบ่ กระเดาจะนับปะคะ กระเดาไม้ กระเดาไม้ กระเดา <chuckles> ค่ะ อันนี้ก็ อ่า ได้ภาษา มานิดๆหน่อยๆค่ะ กระเดาก็คือร้อนค่ะ ร้อน ร้อนไหม อากาศร้อนหรือเปล่าค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ตลอดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำไหลลงมาตรงที่ขุดสะดือน้ำนะคะ อันนี้ สูบออกไปด้านนอกก่อน ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของการรีโนเวททั้งหมดเลยนะคะ ในสระเก่าตรงนี้นะคะ ก็จะ มีคันล้อมนะคะ ไว้สำหรับ ปลูกพืชนะคะ ปลูกไม้ผลแล้วก็ การเดินที่สะดวกนะคะ ใช้รถนะคะ เข้าออกได้ง่ายเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือว่าทำการปลูกผักนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มชั้นตะพักให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากๆค่ะ แต่ว่าการทำงานนี้ก็คลึกครื้นอยู่ตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่เช้า ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้อ่าเจอได้ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มะรืนเดี๋ยวจะ มาลงคลิปให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าน้ำที่ออกมาเนี่ยจะใส จะเป็นสีฟ้าหรือเปล่านะคะ ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งค่ะ ทีมงานเสี่ยเษมนี่ จกทีไรก็น้ำแตกทุกทีเลยนะคะ <laughs> เห็นเสี่ยเษมพูดกล่าวไว้นะคะ อันรู้สึกว่าจะเป็นตะพักอีกอีกอันนึงนะคะ ตรงนี้เห็นเสี่ยเษมแจ้งมาว่าจะทำเป็นตะพักลงไป อีกหน่อยค่ะ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ได้เยอะๆตลอดทั้งปีค่ะ ค่ะ ถ้ายังไงแอดมินขอ อนุญาตลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไง ถ้ามี การขุดที่แบบใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ตามลักษณะพื้นที่ไง เดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตนำมาเสนอคุณผู้ชมให้รับ ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะขอเป็นตัวแทนให้กับ ลูกค้าหลายๆท่าน คุณผู้ชมหลายๆท่านที่กำลังตัดสินใจที่จะขุดสระโคกหนองนาค่ะ ไว้เพื่อทำการเกษตรอนาคตข้างหน้านะคะ เป็น ธนาคารอาหารธนาคารน้ำไว้นะคะ ก็ สามารถตัดสินใจได้ง่ายค่ะ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดตรงนี้ก็ให้รายละเอียดแล้วก็ใส่ใจ ทุกผลงานเลยนะคะ ความสุขของท่านก็คือผลงานของเราค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิสัยทัศน์ของทางทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะคะ ยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ